วันที่ 10 มิถุนายนนะครับ คืนวันที่ 10 เมื่อคืนนี้เลย WWDC Worldwide Developer Conference ประจำปี 2024 ครับ Apple เนี่ยเขาจัดมาทุกปีครับ สิ่งที่คนเฝ้ารอกันก็คือเรื่องของ iOS iPadOS ระบบปฏิบัติการของทุกอย่างที่เป็นแบบใหม่ คือดูไปเราก็จดไปนะครับ เพื่อที่จะได้เอามาสรุปมาเล่าให้ฟังสิ่งใหม่ๆเหล่านั้นมันน่าจะมีผลหรือส่งผลยังไงกับชีวิตเราจะมาช่วยอะไรเรา หรือว่าจะต้องรู้ไหมหรือไม่ต้องรู้ก็ลองดูลองฟังกันนะครับ ตัวแรกเนี่ยเขาเปิดตัวเรื่องของ Apple TV Plus Apple TV Plus เนี่ยมันคล้ายๆ Netflix อะครับ มันเป็นบริการสตรีมมิ่งของ Apple เขา สิ่งที่เรียกว่า Apple Original ก็คือพวกซีรีส์หรือภาพยนตร์ต่างๆ ที่เขาเป็นคนออกทุนหรือเขาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับ มันก็จะมีซีรีส์ใหม่ๆที่น่าสนใจที่เป็นซีซั่นต่อๆมา หรือเป็นเรื่องใหม่ๆ แล้วก็เป็นพวกหนังนะครับ มีน่าสนใจเยอะแยะเลยสำหรับส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบที่สุดก็คือซีรีส์ที่ชื่อว่า Slow Horses นะครับ
It goes spinning out of control.
Good work, Watson.
แนะนำครับตอนนี้ซีซั่น3ไปแล้ว เดี๋ยวซีซั่นใหม่ก็จะมาปีนี้ครับประมาณสิงหาคม ตัวถัดมาก็คืออันนี้เราไม่ค่อยเกี่ยวข้องเท่าไหร่ครับ ก็คือเรื่องของ visionOS 2 visionOS ก็เป็น OS ของ Vision Pro ครับ แต่ Apple เขาไม่ได้บอกว่ามันคือ VR ครับ มันเป็น Spatial Computing คอมพิวเตอร์แบบมวลรวมแบบรอบตัว อะไรก็ว่ากันไป คือ Apple เนี่ยเขาจะมีคำของเขาครับ คำดีๆ คำสวยๆ คำชัดๆในการเรียกแล้วก็ทำเป็นชื่อของเขาเอง ในโฟโต้ก็จะทำจากรูป 2 มิติกลายเป็นรูป 3 มิติ คล้ายๆระบบที่มัน generate ใน Facebook อันนี้คือผมพูดให้เห็นภาพนะ แปลงจากภาพ 2 มิติแบนๆ ให้กลายเป็น 3 มิติแล้วดูในแว่นแล้วมันให้มิติให้ความรู้สึกที่ดีกว่า immersive กว่านะครับ แล้วก็มีระบบ gesture ในพวกแว่น VR เนี่ยก็คือการใช้มือควบคุมมือเปล่าของเราเนี่ยครับในการควบคุมก็จะมีแบบใหม่ๆเพิ่มขึ้นมา ประโยชน์ของพวกแว่น VR ประเภทนี้ครับ ก็คือการที่เราใช้กับคอมพิวเตอร์ อันนี้เขาก็จะบอกว่าเวลาเรามองจอเอาจอขึ้นมาใน Vision Pro เนี่ย ก็จะสามารถเลือกแบบของจอได้อย่างอิสระมากขึ้น มีแบบเป็นจอปกติ หรือจะเป็นจอวาย หรือจะเป็นวายแล้วโค้งก็ได้ เขาก็บอกว่าตอนนี้แอปเขาก็เยอะนะ มันไม่ใช่ว่าไม่มีแอปเลย แต่มันก็จะเยอะขึ้นอีกครับในอนาคตแอปที่มันทำมาเพื่อ Vision Pro เนี่ย เพราะว่า API เนี่ยมีเปิดตัวแล้วปล่อยออกไปแล้ว API ก็คือ Application Program Interface แล้วก็พูดถึงเรื่องวิดีโอ เพราะว่าพอมันเป็น Immersive มันเป็นภาพที่เป็น 3 มิติ เป็น 180 องศา เป็นรอบตัว มันก็จะต้องมีผู้ให้บริการวิดีโอครับ อย่างเช่นเหมือน YouTube เนี่ย แต่จะมีของเจ้าหนึ่งที่มา collab กับเขาเนี่ยก็คือ Vimeo Vimeo เป็นคล้ายๆเหมือน YouTube แต่จะเป็นเฉพาะทาง จะเป็นเท่ๆกว่าหน่อย เป็นระบบระเบียบหน่อย แต่มันไม่ค่อย mass เหมือน YouTube มีพูดถึงเรื่องของกล้อง Canon ที่เขาออกเลนส์ที่เป็นเลนส์คู่ 2 มิติมา iPhone 15 Pro ก็สามารถถ่ายได้ เพราะว่ากล้องข้างหลังอะครับ พอมันเป็นแนวนอนมันก็จะเป็นซ้ายขวาได้เหมือนกัน กล้องซ้ายกล้องขวามันก็จะทำให้มีมิติมีมุมที่มันต่างกันเหมือนกับสายตาเราแบบนี้ครับ เวลาเราหลับตาซ้ายขวาเงี้ยเราจะเห็นภาพที่มันต่างกัน แต่พอมันมาพร้อมกันมันจะเกิดมิติ สุดท้ายก็คือเปิดตัวประเทศที่วางขายเพิ่มขึ้นครับ โดยที่ก็ยังไม่มีประเทศไทยนะ แต่มีประเทศใกล้เคียง มีญี่ปุ่น จีน สิงคโปร์ อะไรพวกนี้ ถัดมาเป็น iOS 18 ครับ
iOS 18 is a big release.
Home Screen Custom ได้ Home Screen ที่ Custom ได้ใน iOS 18 ครับ มันก็จะวางตรงไหนก็ได้ สมมุติว่าเรามีแค่แอปเดียวเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยมันจะถูกกำหนดไว้ว่ายังไงก็ต้องอยู่บนซ้ายแล้วไล่แอปมาเรื่อยๆ แต่ตอนนี้คือ อยู่ตรงไหนก็ได้ มีเลือกแบบนี้กับไอคอนได้ก็คือเป็น Dark Mode แบบใหม่นะครับ สมมุติว่าเราเปลี่ยนเนี่ยตัวไอคอนบางอันของเขาเนี่ย จะเห็นว่าอันที่เป็นของแอปของ Apple เนี่ยเขาจะเปลี่ยนพื้นหลังได้ แล้วสามารถเลือกให้มันเปลี่ยนทั้งแอปเลยก็ได้ครับ เป็นแบบนี้ อันนี้คือถ้าเป็นแอป Third Party แอปที่ไม่ใช่ของ Apple เนี่ยก็จะสามารถเปลี่ยนสีแอปได้เหมือนกัน แล้วเราก็เลือกตรงนี้ได้เลยครับ เหมือนโทนของไอคอนเนี่ยจะเปลี่ยนได้ตามนี้ อันนี้ยังไม่ลงลึกครับ เอาให้ดูเฉยๆ อันนี้อัปเดตแล้วเป็น iOS 18 Developer นะครับ มี Control Center ใหม่ ปกติเราจะมีแค่หน้านี้ใช่ไหมครับ ตอนนี้เลื่อนขึ้นมาก็จะเป็น Music แล้วก็จะเป็นพวก หน้า Control แบบนี้ มีทั้งหมด 3 หน้าเพิ่มขึ้น การ Custom เลือก Custom ขนาดขยายอะไรแบบนี้ครับ ได้อิสระมากขึ้น 2 ปุ่มตรงนี้เปลี่ยนได้ นี่ผมเปลี่ยนเป็น Google Translate แล้ว ไฟฉายไม่ค่อยใช้นะครับ แล้วมันชอบโดน แล้วมันก็จะสว่างติดขึ้นมาเอง ก็สามารถเปลี่ยนได้ในหน้า Lock Screen 2 ปุ่มนี้เปลี่ยนได้แล้ว สามารถล็อกแอปจะเข้าไปใช้ได้ก็ต้องสแกนหน้า Hide App ก็ได้ เขาก็เล่นมุกครับว่าแบบเกิดสมมุติว่ามันมีแอปอะไรบางอย่างที่เราไม่ได้อยากให้คนเห็นในหน้าจอว่าอุ๊ยมีแอปแบบนี้ด้วยเนี่ย ก็คือ hide ไปเลยครับ ไม่ได้แค่เก็บไว้ใน Library แล้วมันจะมาปรากฏใน Library เนี่ยตอนที่สแกนแล้วมันถึงจะมีโฟลเดอร์นี้ขึ้นมา Messenger นะครับมี Reaction ที่หลากหลาย มี Text Effect เพิ่ม ทำตัวสั่น ทำเลือกได้นะครับ มันจะอัตโนมัติตามคำที่เราพิมพ์ หรือเราจะเลือกเอฟเฟกให้เขาก็ได้ ตอนที่เครื่องไม่มีสัญญาณมือถือ แล้ว search หาแล้วเจอสัญญาณดาวเทียม message ก็ใช้กับดาวเทียมได้ ก่อนหน้านี้ปีที่แล้วเขาคุยว่าสามารถโทรกับดาวเทียมได้ในกรณีฉุกเฉินนะครับ แอปเมลมีการจัดหมวดหมู่ที่ง่ายสะดวกมากขึ้นเป็นเรื่องของ Category Categorize Mail เนี่ยมันเยอะเหลือเกินนะครับ ก็เขาก็อำนวยความสะดวกมาแต่ก็มีแค่นี้ครับ แล้วก็ตัวเครื่องจะมีเป็น game mode Game mode ของ iPhone คือการจัดการตัวเองให้โฟกัสที่ frame rate ของเกมราบรื่นครับ อาจจะไปลดความละเอียดของกราฟิก แล้วก็เอาแรงตรงนั้นเนี่ยมาทำให้เกมมันไหลลื่นแอป Photo ก็เป็นดีไซน์ใหม่ทั้งหมด เรียงหน้าใหม่ แล้วก็มีอะไรใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น เพื่อที่จะเอามาทำงานควบคู่กับไอ้พวก Apple Intelligence ของเขานะครับ ที่อัปเดตหมวดหมู่ถัดมาก็คือ Audio and Home มันก็คือพวกลำโพง พวกหูฟังทั้งหลายนะครับ iPod เนี่ยสามารถใช้การเคลื่อนไหวของศีรษะในการรับหรือไม่รับสายได้ ถ้ามีโทรศัพท์มามือไม่ว่างนะครับ ใส่หูฟังอยู่ เราก็ปฏิเสธ ใส่หัวปฏิเสธไม่รับสายได้
Call from Gam Gam. Answer it? Okay.
ระบบตัดเสียงก็ดีขึ้น พัฒนาเรื่องของ Spatial Audio เสียงรอบทิศทางแบบ Virtual นะครับ ใน Apple TV Plus ก็มี Insight ขึ้นมา ในฉากนี้ดาราคนไหนบ้าง อะไรยังไงบ้าง แล้วก็มีข้อมูลเพิ่มเติม อันนี้ Apple TV ก็เพิ่มเข้าไปครับ ก็จะเป็นแบบหน้าตาของ Apple ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ เขาเรียกว่า Insight เลือกเน้นเสียงพูดให้ Dialog มันชัดเจนเพิ่มมากขึ้น อันนี้ก็แบบกรุบกริบครับ นิดหน่อยมีซับไตเติลก็มีลูกเล่นพิเศษขึ้นมา แล้วก็ Screen Saver ใน Apple TV ก็จะมีความหลากหลายมากขึ้น ไม่ได้มีแค่ตัวที่เป็น Aerial Wallpaper ที่เราเลือกไว้อย่างเดียว ก็จะมีรูปเราเอาไป generate เหมือน iPhone ที่มีนาฬิกา มีรูปของเราก็เอาไป set up ได้ watchOS ของ Apple Watch ก็จะเป็น watchOS 11 แล้ว watchOS ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการเพิ่มข้อมูลครับ ในการแสดงผลให้เราเห็นเนี่ย เรื่องของการออกกำลังกายครับ แล้วก็แอป Watch ใน iPhone เนี่ย ก็มีการปรับเปลี่ยนหน้าตาแอป Health ก็มีตัวที่เรียกว่าแอป Vital ไปเอาข้อมูลที่เก็บไว้ในนาฬิกา ออกมาเล่าให้เราฟังแบบง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ มีแอป Track ประจำเดือนของผู้หญิงก็ทำหน้าตาใหม่ ให้มันใช้งานได้ดียิ่งขึ้น ตัวระบบ Smart Stack ของ Apple Watch ครับ มีเพิ่ม interface มีเพิ่มการ report หน้าตาการรายงานที่มันดูดีดูง่ายมากขึ้น เพิ่มเติมมากขึ้น Watch Face แบบที่เป็นรูปก่อนหน้านี้ก็จะเป็นแค่รูปแล้วก็มีนาฬิกาทื่อๆแบบนั้นนะครับ ตอนนี้ก็จะฉลาดขึ้น สามารถเลือกตำแหน่งของภาพที่เหมาะสมได้ แล้วก็เลือกกราฟิก ฟอนต์ตัวหนังสือของตัวนาฬิกาให้เข้ากับรูปภาพได้ หมดแล้วของ watchOS ถัดมาเป็น iPadOS ครับ เป็น iPadOS 18 เช่นกัน สิ่งที่เอกอุมากแล้วว้าวซ่ามากก็คือ มีแอปเครื่องคิดเลขแล้วครับ
That's right, we're bringing Calculator to iPad.
แอปเครื่องคิดเลขของ iPad โดยตรงเลย แต่เขามามันก็ไม่ใช่แค่เครื่องคิดเลขธรรมดาอย่างเดียวครับ ก็มีสิ่งที่เรียกว่า Math Notes ก็คือเป็นโน้ตที่เอาไว้จดแล้วเหมือนเป็นกระดานคำนวณอะจดสูตรสามารถแปลงค่าเปลี่ยนค่าทำกราฟ แล้วเปลี่ยนค่าแบบสำเร็จรูปตรงนั้นแล้วกราฟก็เปลี่ยนไป เรื่องของ SharePlay ตอนวิดีโอคอลก็สามารถแชร์หน้าจอให้กับคนที่เราวิดีโอคอลได้เข้าไปจัดการหน้าจอของเครื่องที่เราคุยด้วยได้ด้วยนะครับ tab bar แบบใหม่ floating tab bar อยู่ข้างบน ก็จัดการได้ง่ายขึ้น edit ได้เลือกออกมา sidebar อันนี้ก็เป็นส่วนเพิ่มเติมเฉยๆ ก็เดี๋ยวไปลองใช้กัน Mac OS Mac OS ตัวเก่าเรียก Sonoma นะครับ ผมยังไม่ค่อยได้เรียกชื่อมันเท่าไหร่เลย ตัวนี้ตัวปัจจุบันเรียกว่า
Welcome to macOS Sequoia.
Sequoia ครับ เป็นสถานที่หนึ่งในแคลิฟอร์เนียเขาเหมือนกัน Sequoia ก็มีระบบต่างๆ มากมายครับ iPhone Mirroring เอาหน้าจอ iPhone ครับมาอยู่บนหน้าจอ Mac สามารถทำอะไรกับหน้าจอ iPhone บน Mac ของเราผ่าน Trackpad ผ่านการควบคุมด้วย Mac ของเราได้ ในมือถือของเราเครื่องเครื่องเนี่ยจะเป็นหน้าจอ lock screen อยู่ จะไม่มีใครเข้าไปทำอะไรได้ครับ มีระบบจัด Windows อัตโนมัติในหน้าจอของ Mac นะครับ มีแอปที่ชื่อว่า Password แต่ก่อนเนี่ย Password มันจะอยู่ใน Keychain อยู่ใน Setting แต่ Mac Sequoia เนี่ยเขาก็เป็นแอปแยกมาเลยในมือถือก็มีแอป Password อันนี้เหมือนกันก็กดเข้าไปก็จัดการ Password ได้เลย แล้วสำหรับ Mac เนี่ยเขาก็คุยว่า Safari เนี่ยเขาเป็นเบราว์เซอร์ที่เร็วมาก กินไฟน้อยมาก ปลอดภัยนะครับ แล้วก็มีระบบ Machine Learning ก็คือเอา AI เข้ามาแหละ เพราะตอนนี้เขาจะ integrate กับ AI แล้วเขาพูดตอนหลังเกม Porting Toolkit สำหรับนักพัฒนาที่จะเอาเกมของตัวเองมา port ลงเครื่อง Mac อะครับ แล้วก็มีให้ดูเรื่องของ Assassin's Creed ภาคใหม่ๆ ก็เอามาลงที่ Mac เขาก็คุยว่าก็คือเครื่องเขาแรงอ่ะก็เล่นเกมได้เหมือนกัน มันก็จะทำให้เกมมีเยอะขึ้นเพิ่มขึ้น Ubisoft เขาก็มาช่วยพูดให้ อันที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาในนั้นเนี่ยประมาณชั่วโมงกว่าๆ แล้วก็สุดท้ายประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยเขาจะพูดถึงสิ่งที่เรียกว่า AI ของเขา โดยที่เขาบอกว่ามันเรียกว่า Apple Intelligence ไม่ใช่ Artificial Intelligence นะครับ Artificial Intelligence ก็คือปัญญาประดิษฐ์ Apple Intelligence ก็คือปัญญา Apple ปัญญา Apple เนี่ยเขาแบ่งการจัดการให้เป็น 4 หมวดหมู่ที่เขาให้ความสำคัญนะครับ ก็คือเรื่องของภาษา เรื่องของ Image Image ไม่ได้รวมแค่รูปภาพ มันรวมไปถึงพวกไอคอน อีโมจิ อะไรพวกเนี้ย แล้วก็เป็น action ชุดคำสั่งต่างๆ อันสุดท้ายก็คือ Personal Context ก็คือเป็นการใช้งานของเรา ก็คล้ายๆกับสิ่งที่เรารู้จักกันในแง่ของอัลกอริทึมเวลาเราใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กครับ แต่พอมันเป็นเรื่องของ AI ที่อยู่กับตัวเราแล้วอ่ะ มันคือส่วนหนึ่งที่ทำงานจากตัวเรา ทำงานร่วมกับตัวเรา เขาก็จะตีความประมวลผลจากพฤติกรรมของเราเป็น personal context context แปลว่าบริบท เขาจะดูว่าเราเป็นใคร เราคุยกับใคร คนที่เราคุยด้วยจะหน้าตาเป็นยังไง อะไรแบบเนี้ย มันจะเป็น personal ส่วนตัวมากยิ่งขึ้น อัลกอริทึมมันเป็นเหมือนคนข้างนอกมองเรามา แต่อันนี้มันคือเขามองเราอยู่ข้างในเลยครับ เหมือนอยู่กับเราเลย แล้วก็เน้นย้ำว่ามันเป็นการ process on device on device processing ก็คือทำงานบนเครื่อง ไม่ได้จะต้องมีการส่งผ่านเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็มีการ generate แล้วถึงค่อยส่งกลับมา เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของข้อมูลของเราที่ถูกเก็บขึ้นไปในเซิร์ฟเวอร์ แล้วเขาอาจจะเอาข้อมูลที่เราส่งไปเนี่ย เอาไปทำอะไรบางอย่างต่อ พวกนี้มันเป็นเรื่องของ security privacy ความเป็นส่วนตัวที่ Apple เขาให้ความสำคัญนะครับ มี Siri ใหม่ ไม่ได้บอกว่าเป็น Siri 2.0 ด้วยนะ แต่มีเป็นไอคอนหน้าตาใหม่ เขาก็เรียกเป็น Siri เฉยๆ คุยกับ Siri ได้โดยการพิมพ์ได้ หรือถ้าเราพูดคำที่เราพูด เราพูดแบบธรรมชาติได้มากขึ้น ไม่ต้องเป็นแบบเฉพาะเจาะจง มีสิ่งที่เรียกว่า Genmoji ก็คือ Emoji ที่สามารถ generate ให้มันลิงก์กับตัวเรา แทนที่จะเป็นแค่หน้ากลมๆเหลืองๆ ก็จะเป็นอีโมจิที่ดูคล้ายๆเราเพิ่มมากขึ้น เป็นส่วนตัวของเรามากขึ้น มีสิ่งที่เรียกว่า Image Playground มันจะเป็นคล้ายๆชุดคำสั่งของ AI อะครับ แต่เขาทำเป็นหน้าตาที่ดูเข้าใจง่าย แล้วก็จะ generate รูปออกมา แล้วก็เป็นรูปที่เป็น AI generate เพื่อจะเอาไปใช้งานต่างๆ ไอ้สิ่งนี้ Image Playground ก็จะ integrate อยู่กับแอป อยู่กับในโน้ต อยู่กับแอปอย่าง Keynote แอปเอกสารต่างๆของเขานะครับ แล้วก็มีเป็นแอปแยกด้วย Image Playground ก็เป็นความน่าสนุกอย่างหนึ่ง ในแอป Note ก็จะใช้ AI ที่เรียกว่า Image One นะครับ เราวาดรูปประกอบ เราก็สามารถ generate รูปประกอบที่เราวาดที่เป็นแบบเป็นลายเส้นธรรมดาเนี่ย ให้มันดูสวยงามมากขึ้นได้โดยการใช้ไอตัว Image Playground มันก็จะ generate ได้หรือแม้กระทั่งที่ว่างนะครับ เขาก็จะคิดจากข้อความรอบๆว่าเรากำลังพูดถึงอะไรยังไง แล้วเขาก็จะ generate รูปขึ้นมาสร้างรูปขึ้นมาให้เราได้ Apple Intelligence กับ App Photo ก็คือสไลด์ก็จะใช้ AI มากขึ้น เราก็มีชุดคำสั่ง เป็นเหมือน prompt นะครับ พูดขึ้นมาว่าเราอยากจะทำสไลด์ในช่วงเวลาไหน moment ไหน เขาก็จะเอา keyword ที่เราพูดไป search คลัง แล้วก็ดึงรูปออกมา แล้วก็กลายเป็นสไลด์ทำได้ง่ายมากขึ้น คือก่อนหน้านี้มันก็มีนะ เขาก็มีเลือกมาให้ แต่บางทีมันจะแบบไม่ค่อยเข้ากัน เขายังเลือกไม่ได้เฉพาะเจาะจงเท่าไหร่ แต่พอมี AI ปุ๊บเนี่ย ก็จะสามารถทำได้เยอะขึ้น สุดท้ายเขาก็เปิดตัวครับว่า ChatGPT เนี่ยก็มา collab กับ Siri ของ Siri หรือของ Apple เนี่ยเขาบอกว่ารูปเนี่ยเขา security มากสำหรับเรามาก แต่ถ้าสมมุติเราจะใช้การ search การหาโดยการไปเรียกคำสั่งของ ChatGPT จะมีตัวยืนยันให้เรามาว่ารูปนี้จะถูกแชร์กับ ChatGPT คุณจะโอเคใช่ไหม อันนี้คือเขาบอกว่าใช้งานฟรีด้วย ถ้าใครที่สมัคร ChatGPT แบบเสียเงิน ก็สามารถเชื่อมต่อเข้ามาเพื่อจะใช้ฟีเจอร์ที่คุณเสียเงินใน Siri กับ ChatGPT ใน iPhone ได้เหมือนกันนะครับ Apple Intelligence เนี่ยจะอยู่ใน iOS 18 ทั้งหลาย iPadOS 18 Mac Sequoia ที่เขาเปิดตัวเครื่องที่สามารถใช้ได้นะครับ iPhone ก็คือต้องเป็น iPhone 15 Pro ขึ้นไป แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆที่เป็นชิป M1 ขึ้นไป ผมก็เชื่อว่ามันก็จะไปเชื่อมโยงกับ iPhone 16 อะครับ ที่จะเปิดตัวอีก 3 เดือนเอง เรื่องของ AI ก็น่าจะสนใจครับ เราก็ต้องดูกันครับว่าสิ่งที่เราใช้งานจริงๆเนี่ย มันจะมีอะไรที่เราจะต้องใช้งาน Apple เขาก็มีความสำคัญแบบนี้แหละครับ พอเขาเปิดตัวตรงนี้มา มันก็มีฟีเจอร์ที่น่าใช้ เราก็รู้สึกว่าตรงนี้น่าสนใจ น่าจะทำให้การทำงานของเราได้ง่ายขึ้น สะดวกมากขึ้น น่าสนใจ น่าสนุกมากขึ้น เราก็ต้องมีการอัปเดต อัปเกรด อุปกรณ์ให้มันรองรับกับสิ่งใหม่ๆที่เขาทำมาให้เขาคิดมา มันยังมีปัญญาประดิษฐ์ มันยังมีปัญญา Apple เราเองก็เป็นคนเราก็ต้องมีปัญญาเป็นของตัวเองเหมือนกันครับ เขามี Apple Intelligence ผมก็คงมีต้องซ่า Intelligence เหมือนกัน แล้วเราก็มาแลกเปลี่ยนกันแบบนี้ครับ ขอบคุณคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับ สำหรับช่องต้องซ่ารีวิว ผมไม่ใช่ผู้รู้ครับ แล้วเราบอกว่าเรารู้ไม่ได้ ไม่งั้นเราก็จะไม่มีปัญญาใหม่ๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ